สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์เรื่องการวัดน้ำหนักค่ะ การวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดกิโลกรัมและกรัมค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้วัดและบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดกิโลกรัมและกรัมได้ค่ะ ตัวเลขที่อยู่หน้าจุดบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัม ตัวเลขหลังจุดบอกน้ำหนักเป็นกรัม กิโลกรัมใช้ตัวย่อ ก ก จุดนะคะ จุดแค่ครั้งเดียวนะคะ หรือเราจะใช้เป็น K G นะคะ ส่วนกรัมจะใช้ตัวย่อ ก จุด หรือจะใช้เป็นภาษาอังกฤษก็คือ G ตัวเดียวค่ะ ตัวอย่างที่ 1 อ่านน้ำหนัก นักเรียนลองอ่านดูนะคะว่าปลานี้หนักเท่าไหร่นะคะ นักเรียนลองสังเกตที่ ชั่งดูนะคะว่านักเรียนอ่าน ค่าน้ำหนักเป็นหรือเปล่านะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่เลข 0 0 ก็คือ 0 กิโลกรัม ไปเรื่อยๆก็จะเป็น 1 กิโลกรัม และขีดย่อยๆนี้ก็จะเป็นนับไปเลยนะคะ 1 ขีด 2 ขีด 3 ขีด 4 ขีด 5 ขีด 6 ขีด 7 ขีด 8 ขีด 9 ขีด และ 10 ขีด 10 ขีดจะเป็น 1 กิโลกรัมนะคะ นับต่อไปเรื่อยๆ 10 ขีดก็จะเป็น 2 กิโลกรัม ใช่ไหมคะแล้วดูนะคะน้ำหนักของปลา เห็นไหมคะว่าเลยเลข 2 ไปแต่ยังไม่ถึงเลข 3 ก็แสดงว่าปลานี้หนัก 2 กิโลกรัม และนักเรียนลองนับขีดดูนะคะว่าเลยไปกี่ขีดในที่นี้เลยไป 6 ขีด สรุปได้ว่าปลาหนัก 2 กิโลกรัม 6 ขีด หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่า 2 กิโลกรัม และก็ 600 กรัมนะคะ เพราะว่า 1 ขีดจะเท่ากับ 100 กรัม ถ้า 6 ขีดก็จะเป็น 600 กรัมนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ 2 อ่านน้ำหนัก นักเรียนลองดูนะคะว่าในเข่งเนี้ยเป็นอะไรเอ่ย ใช่ค่ะ เป็นเงาะนั่นเอง เงาะ หนักเท่าไหร่คะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเงาะหนักเท่าไหร่ นักเรียนลองดูที่ตัวเลขนะคะ ไปที่ 50 ใช่ไหมคะ เลย 50 ไปจี๊ดหนึ่งดูที่เขาขยายนะ ดูที่แว่นขยาย เลย 50 ไปจี๊ดหนึ่งเห็นไหมคะแสดงว่ายังไม่ถึง 51 ก็แสดงว่าเงาะเข่งนี้หนัก 50 กิโลกรัม แล้วเลยไปกี่ขีดคะ 7 ขีด หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ 50 กิโลกรัม 700 กรัม 7 ขีด 1 ขีดจะเท่ากับ 100 กรัม 7 ขีดก็จะเท่ากับ 700 กรัม ตัวอย่างที่ 3 อ่านน้ำหนัก นักเรียนดูนะคะว่า ปีกไก่หรือเปล่า ปีกไก่มีน้ำหนักเท่าไหร่ ดูที่แว่นขยายนะคะ เลย 35 ไปแต่ยังไม่ถึง 36 เลย แสดงว่าปีกไก่นี้หนัก 35 กิโลกรัม เลยไปกี่ขีดคะ 5 ขีด หรือเขียนอีกอย่างหนึ่งคือ 35 กิโลกรัม 500 กรัมนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ 4 อ่านน้ำหนัก อันนี้จะเป็นเครื่องชั่งแบบ ชั่งน้ำหนักตัวใช่ไหมคะ เมื่อกี้เครื่องชั่งแบบไหนคะ นักเรียนพอทราบไหมคะ เมื่อกี้เครื่องชั่งแบบสปริงค่ะ ทีนี้มาดูเครื่องชั่งแบบน้ำหนักตัวกันบ้าง อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ 30 ดูที่เข็มนะคะ นักเรียนลองดูที่เข็ม เข็มเลย 30 แต่ไม่ถึง 31 แสดงว่าน้ำหนักตัวของขุนก็จะเป็น 30 กิโลกรัม และดูนะคะว่าเลยไปกี่ขีด เลยไป 4 ขีด หรือเราจะเขียนอีกอย่างหนึ่งว่า 30 กิโลกรัม 400 กรัม เหมือนที่คุณครูเคยบอกว่า 1 ขีดจะเท่ากับ 100 กรัม 4 ขีดก็จะเป็น 400 กรัมนั่นเอง ตัวอย่างที่ 5 อ่านน้ำหนัก นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ มีตัวเลขอะไรบ้างคะ มี 99.7 นะคะ ใช่ไหมคะ ถ้าเราจะอ่านน้ำหนักของผู้หญิงคนนี้เราจะอ่านว่าอย่างไรคะ อ่านว่า 99.7 กิโลกรัม หมายถึงน้ำหนัก 99 กิโลกรัม 7 ขีดค่ะ หรือ 99 กิโลกรัม 700 กรัม ตัวอย่างที่ 6 อ่านน้ำหนักรถบรรทุกนะคะ 23,680 เห็นไหมคะว่าเขาจะเขียนตัวย่อไว้กกจุด KG ก็คือกิโลกรัม เราจะอ่านตัวเลขก่อนและใส่หน่วยลงไปนะคะ อ่านใหม่ดูนะคะ นักเรียนลองอ่านใหม่ดู อ่านใหม่ได้ว่า 23,680 กิโลกรัม ตัวอย่างที่ 7 อ่านน้ำหนัก ที่เว้นขยายเป็นเท่าไหร่คะ 4,880 kg นี้หมายความว่ากิโลกรัม ตัวย่อของกิโลกรัมใช่ไหมคะ ท่อนเหล็กหนัก 4,880 กิโลกรัม การเลือกเครื่องชั่งที่เหมาะสม จุดประสงค์การเรียนรู้การใช้เครื่องชั่งที่เหมาะสมกับสิ่งที่ต้องการชั่งและบอกน้ำหนักโดยใช้หน่วยน้ำหนักที่เหมาะสม ถ้าต้องการเลือกชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักมาก เช่น กระสอบข้าว ลังผลไม้ขนาดใหญ่ รถยนต์ หรือแผ่นเหล็ก ต้องใช้เครื่องชั่งที่สามารถรับน้ำหนักของสิ่งนั้นได้ หรือเครื่องชั่งที่มีพิกัดสูง เช่น เครื่องชั่งสปริง พิกัด 60 กิโลกรัม เครื่องชั่งสปริง พิกัด 300 กิโลกรัม เครื่องชั่งแบบแขวน เครื่องชั่งน้ำหนักรถ เครื่องชั่งน้ำหนักตัวมีทั้งแบบมีเข็มและแบบใช้ตัวเลข เช่น เครื่องชั่งน้ำหนักแบบมีเข็ม เครื่องชั่งน้ำหนักตัวแบบใช้ตัวเลข เครื่องชั่งน้ำหนักตัวแบบใช้ตัวเลขค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เลือกเครื่องชั่งที่เหมาะสม ก็จะเป็นเครื่องชั่งแบบแขวนพิกัด 2,000 กิโลกรัม ขอก็จะเป็นเครื่องชั่งแบบแขวน พิกัด 50 กิโลกรัม คอเครื่องชั่งน้ำหนักรถ งอเครื่องชั่งสปริงพิกัด 3 กิโลกรัม จอเครื่องชั่งสปริงพิกัด 300 กิโลกรัม ถ้ามีกระสอบอยู่ 1 กระสอบ เราจะเลือกเครื่องชั่งแบบใดในการ ชั่งน้ำหนักของกระสอบ ถ้าเป็นรถบรรทุกแล้วอยากรู้ว่าน้ำหนักของรถบรรทุกอ้อยเนี้ย1คันจะได้น้ำหนักเท่าไหร่ เราจะเลือกเครื่องชั่งแบบใด เรามีเงาะอยู่1ถุง อยากจะทราบน้ำหนัก เราจะเลือกเครื่องชั่งแบบใด เดี๋ยวมาดูกันนะคะ การชั่ง น้ำหนักเราต้องเลือก เครื่องชั่งที่เหมาะสมในการชั่งน้ำหนักของสิ่งของนั้นๆใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากจะทราบว่ากระสอบหนึ่งกระสอบที่นักเรียนเห็นเนี่ยจะมีน้ำหนักเท่าไหร่นักเรียนควรจะชั่งกับ เครื่องชั่งแบบไหนดีคะ เครื่องชั่งแบบสปริง ที่เป็นพิกัด 300 กิโลกรัม นั่นก็คือจอจาน ถ้าอยากจะชั่งรถบรรทุก เราก็จะต้องเลือกเครื่องชั่งแบบ ชั่งน้ำหนักรถคอควาย ถ้าจะชั่ง เงาะ1ถุง ก็จะเลือกเครื่องชั่งแบบชั่งสปริงพิกัด 3 กิโลกรัม นั่นก็คืององู และถ้าเป็นเหล็กเส้น2มัดแบบนี้ คุณครูจะเลือกเครื่องชั่งแบบไหนดีคะ นักเรียนลองคิดดูนะคะ ถ้าเป็นกระเป๋าเดินทาง1ใบ จะเลือกเครื่องชั่งแบบไหน ถ้าเป็นผลไม้1ลัง จะเลือกเครื่องชั่งแบบไหน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ถ้าเป็นเหล็ก2เส้นนี้นักเรียนคิดว่าเราจะชั่งแบบไหนดีคะ ถูกต้องค่ะ เครื่องชั่งแบบแขวน พิกัด 2,000 กิโลกรัม ถ้าเป็นกระเป๋าล่ะ เราจะเลือกเครื่องชั่งแบบไหนดีคะ เครื่องชั่งขอ เครื่องชั่งแบบแขวน พิกัด 50 กิโลกรัม ถ้าเป็นผลไม้1ลัง ก็จะเลือกชั่งเครื่องชั่งสปริงที่พิกัด 300 กิโลกรัมค่ะ จะวัดน้ำหนักของสิ่งใดควรใช้ หน่วยน้ำหนักให้เหมาะสม นักเรียนดูนะคะ ต้นกล้าน้ำหนักเท่าไหร่คะ 25 อะไรดีคะ 25 ขีด หรือ 25 กรัมดีนะ หรือ 25 กิโลกรัมคะ ถูกต้องค่ะ 25 กิโลกรัม น้ำตาลหนัก นักเรียนลองดูนะ น้ำตาลจะอยู่ในถุง ไม่ใช่อยู่ในกระสอบใช่ไหมคะ น้ำตาลจะหนัก 500 อะไรดีคะ 500 กรัม ขนมกรุบกรอบหนัก 75 กรัม แตงโมหนัก 1 กิโลกรัม เดี๋ยวเราลองไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ สำหรับพลังงานชั่วโมงที่ 5 นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือคณิตศาสตร์เล่มที่ 2 นะคะ หน้าที่ 83 จนถึงหน้าที่ 88 นะคะ สำหรับคลิปการสอนนี้นะคะ คุณครูก็จบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ